สวัสดีครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ Metasploit ของ Rapid7 นะฮะ ซึ่งถัดไปก็จะมีการใช้เครื่องมือตัวที่ใช้งานได้สะดวกกว่าก็คือการใช้ armitage นะฮะ คราวนี้ก่อนอื่นการที่จะใช้ armitage ได้เราจะต้องมาตรวจสอบนะครับว่า service ต่างๆของ Metasploit เนี่ยได้พร้อมที่จะใช้แล้วหรือยัง เริ่มจากนะครับผมไปที่ Service Progress SQL นะฮะ Status นะซึ่งตอนนี้ running อยู่ ถ้าเกิดไม่ run ก็เราก็ progress SQL นะฮะ stop นี่ผม stop แล้วก็ start นะหรือ restart ก็ว่าไปนะครับ คราวนี้ service ที่ 2 ก็คือ service metasploit start นะซึ่งตอนนี้ Metasploit เนี่ยทั้ง RPC นะฮะ Console ทั้งเว็บ แล้วก็ Metasploit Worker คราวนี้รันอยู่นะครับ ซึ่งปกติแล้วเราก็จะไปพิมพ์คำว่า msf console หรือเพื่อเข้าโหมด console หรือถ้าเกิดใครจะพิมพ์ command line นะฮะ ก็จะพิมพ์ mfscli นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ่านพวก command line ถ้าเกิดในกรณีที่เราจะไปเปิดเว็บ เราก็ไปคลิกเข้าไปที่ Kali นะฮะ ใน Kali ก็มี exploitation tool Metasploit แล้วก็ไปเลือก Metasploit ในรุ่น Community หรือ Pro ซึ่งคุณจะต้องได้ Account ในการลงทะเบียนในการใช้งานนะครับ คราวนี้ในครั้งนี้เราไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการใช้ Metasploit เราจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า Armitage นะครับ เราเข้าไปที่ Applications ไปที่ Kali ใน Kali นะครับ ก็จะเข้าไปที่ Exploitations นะครับ ในส่วนของ Exploitation เนี่ย มันจะมีตัว Network Exploitation ชื่อว่า Armitage นะเราก็คลิกที่ Armitage คราวนี้รอสักหลายเป็นนาทีนะฮะก่อนอื่นก็ connect เข้าไปนะในพอร์ตตาม default ทั้งหมดแล้วเรา connect นะครับ เอาใหม่ Connect เข้าไปนะครับเราก็ start yes ก็ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการนะครับ connect นะครับ ซึ่งก็ตัว armitage เนี่ยเขียนด้วย Java นะฮะ เดี๋ยวรอสักพัก ในหน้าจอของ armitage นะครับ เราก็เริ่มจากนะฮะเราก็ต้องเรียนรู้ว่าในวงของเราเนี่ยมีระบบปฏิบัติการหรืออุปกรณ์อะไรอยู่บ้าง เราก็ไปที่ host นะครับ เรา armitage เนี่ยจะใช้ Nmap scan เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งเราก็เลือกนะครับ จาก Quick Scan หรือ Intense Scan ก็แล้วแต่นะครับผมเลือก Intense Scan ก็กำหนดเลงไป/24 นะครับ กดโอเค คราวนี้เราก็รอระบบสแกนนะครับ มันก็จะทำการนะใช้อะไรครับ metasploit นะแต่ใช้รูปแบบคำสั่ง db นะแทนที่เราจะพิมพ์คำสั่งเองเราไม่ต้องนะฮะ ก็คือมันจะเรียก engine ของ nmap นะ db underscore nmap นะ min host group 96 นะฮะลบ t4 ก็คือเป็นอะไรครับ เป็น aggressive scan นะครับ ดูรายละเอียดในวงที่เราต้องการนั่นเองนะครับ คราวนี้พอคุณสแกนไปเสร็จปุ๊บนะครับ ระบบมันก็จะโชว์ว่าในวงคุณนี้มีเนี่ยฮะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โอเคไหมครับ อย่างที่ปรากฏตรงนี้ ซึ่งเราก็จะมีทั้ง Windows นะครับนี่ Windows 7 นะครับ นี่คือวางมาไว้ Linux Windows 2012 R2 นะครับ คราวนี้ Windows 2000 นะนี่ Windows เดี๋ยวนี้เป็น 2003 นะครับ โอเคนะผมจะยกตัวอย่างเอาเครื่อง Windows 2000 แล้วกันนะฮะ วิธีการใช้ Windows 2000 ซึ่งปัจจุบันจะมีช่องโหว่แล้ว Microsoft ก็ไม่ได้อุดให้แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็ไปที่ Attack แล้วก็ Find Attack ในเครื่องนี้ก็จะถูกทำการอะไรครับ ค้นหาว่ามีช่องโหว่อะไรอยู่บ้าง เมื่อค้นหาเสร็จปุ๊บนะครับ เรากดโอเคไปนะครับ เรากดเมาส์ขวาจะมีชุดคำสั่งที่มันเช็คเจอว่าในความเป็นไปได้ของ Windows ที่เราใช้อยู่ตัวนี้จะมีช่องโหว่ต่างๆ ดัง list ที่ปรากฏนี้นะฮะสมมุติก็คือถ้าเกิดเครื่องนี้ติดตั้ง Microsoft SQL Server ก็จะมีช่องโหว่นะครับ 2 ช่องด้วยกันนะครับ ถ้ามี IIS ก็มีช่องโหว่4ช่องนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เราก็ลองมาดูช่องโหว่ผ่าน SMB นะครับ ซึ่ง SMB ในกรณี Windows 2000 นะครับ ก็จะเป็นการยิงตัว MS 08067 นะครับ เราคลิกเข้าไป คราวนี้หลักการก็คือมันก็จะใส่พารามิเตอร์ก็คือเครื่องอะไรครับ เครื่องที่เราใช้คือ 112 ไปติดต่อเครื่อง rhost คือ 111 นะ โดยที่ local port เป็น 13 1381 นะฮะ 1385 แล้วก็ remote port คือ 445 แล้วเราก็บอก target แล้วเราก็ launch นะถ้าเกิดในกรณีที่ช่องโหว่นี้เครื่องนี้ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วมีช่องโหว่ด้วยนะครับ ก็จะพบว่านะครับสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปว่าตอนนี้สามารถถูกเช็คเจอนะครับช่องโหว่ดังกล่าว ซึ่งเราสามารถที่จะพิมพ์คำว่าเช็คเพื่อดูมันก็จะแจ้งผลว่า target is vulnerable นะครับ เราสามารถที่จะกดเมาส์ขวาอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าจะมี command เพิ่มขึ้น ก็คือเราสามารถที่จะทำฟังก์ชันที่เรียกว่าอะไรครับ Meterpreter ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกจะโจมตีในรูปแบบใด ผมยกตัวอย่างว่าผมจะใช้เป็น command แล้วกัน ไปเลือก command เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เข้าไปในตัวเครื่อง Windows 2000 เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาในกรณีของ Windows 2000 นี้คงลำบากเพราะว่าผู้ผลิต Microsoft ไม่มี patch ออกมา ก็คงต้องมีการอัปเกรดนะเลิกใช้ Windows 2000 เพราะไม่งั้นจะโดนช่องโหว่ที่ปรากฏนี้ หรือไม่งั้นตัวคือเครื่อง Windows 2000 เองจะต้องเอาไปตั้งไว้อยู่ในพื้นที่ที่บุคคลที่สร้างความเสี่ยงเข้าถึงลำบากนะครับ หรือเข้าถึงไม่ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีเครื่องที่เป็น Windows 2003 บ้างนะก็จะเหมือนกันนะฮะ เราก็เริ่มจากไป extract file extract กดโอเค เดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้สแกนไปแล้วนะครับ ก็เพราะว่าเป็น Windows 2003 นะครับ สังเกตนะฮะ จริงๆ เครื่องนี้ติดตั้ง Service Pack 2 อยู่นะครับ คราวนี้เราก็กดเมาส์ขวาจะมี Extract จะ track นะฮะ แล้วเราก็เลือก SMB นะฮะ ในช่องเดียวกันก็คือ ms08_067 นะครับ net API แล้วเราก็ launch ซึ่งระบบพยายามที่จะส่งนะฮะผ่านช่องโหว่ซึ่งพบช่องโหว่ก็จะอะไรครับปรากฏดัง list นี้ ซึ่งถ้าเกิดเรากดเมาส์ขวา เราเลือก Meterpreter นะฮะ Interact ไปเลือกอะไรครับ อาจจะเลือกเป็น Command Shell เหมือน Windows 2000 ก็ได้นะฮะ ก็นี่เข้าไปในระบบปฏิบัติการ Windows 2003 ใน Command Shell นั่นเองนะครับ หรือคุณจะกดเมาส์ขวาไปเลือก Meterpreter นะครับ ไปเลือกพวกอะไรครับ Screenshot นี่ก็คือเราก็สามารถที่จะได้หน้าจอของ Windows Server 2003 นะก็คือหน้าจอที่กำลังใช้งานอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นในเรื่องการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Metasploit กับตัว Armitage เนี่ยก็คือเราแนะนำว่าเราควรที่จะสแกนเครือข่ายเรา แล้วก็ดำเนินการอุดช่องโหว่ แล้วเราต้องมีการ patch นะตัวอย่างเช่น ผมมีเครื่องเป็น Windows Server Windows ไม่ Server ครับ Windows XP จะเห็นนะฮะ นี่คือ Windows XP นะ จะเห็นว่าในช่องเนี่ยมันก็มี SMB นะฮะ แล้วก็ยิง ms08_067 นะครับ แล้ว launch ซึ่งเมื่อระบบพยายามทำการเช็ค vulnerability และผมทำการตรวจสอบเช็ค พิมพ์เช็ค จะพบว่า target is not exploitation ซึ่งหมายความว่าทันทีที่คุณไม่สามารถ exploitation command ของตัวอะไรครับ พวก Meterpreter ก็จะไม่ปรากฏขึ้นนะฮะ เหมือนในตัวของ Windows ที่ไม่ได้รับการ patch เพราะนั้นในเรื่องนี้นะครับ เราก็จะต้องการให้ทุกคนรู้ว่านะครับ ในระบบปฏิบัติการใดที่ไม่มีการอัปเดต patch จะมีความเสี่ยง แล้วถ้าเกิดระบบปฏิบัติการใดที่มีการ patch เราควรที่จะอัปเดต patch ให้ทันสมัยเพื่อที่จะอุดหรือลดช่องโหว่นะครับ